คงไม่มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้
นะครับ อันนี้เป็นการฝนยานะครับ ยาห้ารากนะครับ หรือเรียกว่ายา เบญจกโลวิเชียนนะครับ หรือ จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแก้วห้าดวงนะครับ เบญจกโลวิเชียน แก้วห้าดวง ยาห้าราก นะครับ หรือเรียกว่าเพชรสว่าง นะครับ เพชรสว่างนะกินแล้วจะทำให้ ร่างกายสว่างสดใสดังเพชรนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ ภาษาเภสัชเขาจะเรียกแก๊กนะ ชิงนางคนทาเท้ายายม่อมที่ชุมพร วิธีจำนะครับ ขยายความนะครับ ชิงก็คือรากซิงซี่นะครับ นางก็คือรากย่านางนะครับ คนก็คือรากคนทานะครับ เท้ายายม่อมก็คือรากเท้ายายม่อมนะครับ ชุมพรก็คือมะเดื่อชุมพรหรือมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นพิษ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเง่าบัว นะครับ
พิษออกนะ
เง่าบัวนะครับบำรุงหัวใจทำเป็นชานะครับ
จากที่เราวิเคราะห์ ตรวจ บางทีดู
ทำเป็นเครื่องดื่มนี้ครับ
พอกระทุ้งพิษออกมาแล้ว
อันนี้ผู้ช่วยแพทย์นะครับกำลังหั่น
จะออก
<laughs> นะครับรากบัว
แค่แผนไทย
<laughs> ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับ นี่คือการศึกษาเรียนรู้นะครับยังไม่มีขีดจำกัด อันนี้เป็นอาจารย์แม่นะเกษียณแล้วนะครับ ยังรักสุขภาพ อันนี้เป็นอาจารย์พ่อ นะครับเกษียณแล้วนะครับ ก็มาดูแลสุขภาพ
เป็นครู
เป็นคุณครู
เป็นครูเกษียณแล้ว พี่บอกเขาด้วยเป็นครูเกษียณ
จ้าเป็นครูเกษียณแล้ว
โอ้
<laughs> นะครับเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้พ่อจะกินแล้ว
ได้ไหม
พ่อกินเลยพ่อกินเลย ซึบปึ๊บนะผลเองกินเองนักเลงพอ
ใช่เลยใช่เลย
<laughs> นะครับ นาน ถ้วยนี้ครับถูกต้องเลยครับถ้วยตาไก่ ฝนยา นะ <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ2 นาที 26 วิ